แต่ทีนี้หน่อยลองหน่อยลอง ลองเลยลองแล้วต้องลองหน่อย
ครับ คุณวินิตนำมาเสิร์ฟเองเลยครับปลาตกได้
เดี๋ยวก็
นะครับ
ลายปลาสวยมาก
ครับผม
ตามไปตามไปพี่
ทันไหมครับ
โนปลาดิบเฮ้ยใครกินปลาดิบกินเลย
ก่อนที่ เรือจะจอดที่เกาะราชานะฮะตอนนี้เรามีเมนูพิเศษนะครับ เป็นเมนูปลาโอนะฮะที่ตกมาสดๆนะครับ โดยเชฟญี่ปุ่นของเรานะฮะได้ แล่เนื้อปลานะครับ ด้วยวิธีอิชอนนาติ ซึ่งใช้มีดที่คมมากนะครับ เลาะ กระดูกเลาะก้างของปลาโอออกไปนะฮะ
มันสดมาก
พี่
มันสดมาก
ลืมพี่ กลับไปฟังรีรันแล้วกัน
มันฟีดมาอย่างน้อยก็วัน นี่ไม่
เล่นถามอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ครับ นี้แล่ให้สดๆเลยนะครับ ซึ่งพี่ๆที่อยู่ลำนี้นี่สามารถไปอวดกับลำนู้นได้นะฮะลำนู้นไม่มีนะฮะ ลำนู้นไม่มีลำนู้นไม่มีเบ็ดนะฮะนี่ ลำนู้นมีเบ็ดเหมือนกันนะครับ ซึ่งนะครับ วันนี้นี่เราจับได้2ตัวใช่ไหมพี่จับได้2ตัวนะครับซึ่งราคาบนเกาะภูเก็ตตัวละ 200,000 บาทนะครับผม ซึ่งคนที่บอกว่าให้แลกกินเลยคือพี่วินิต แล้วก็เรือของเรานะครับมาถึงเร็วกว่าปกติครับเพราะเมื่อสักครู่นี้พี่วินิตเป็นคนขับนะครับ
ไม่ได้เป็นคนไม่ทานปลาดิบ
เหยียบยังไงรถเฟอร์รารี่เลย
เคี้ยวแล้วคายก็ได้
เรียบร้อย
โอเคค่ะพอค่ะพอค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้อร่อยมากครับมันหนึบมากมันหนึบมากครับ
FM 98 นี่คือ สไมล์เรดิโอ
แต่พอมาอยู่ตรงนี้ มันเหมือน ไม่เอาดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะพาไปหา
<laughs>
เขาพูดจริงหรือพูดเล่น มาเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่เมื่อกี้อะจริงหรือเปล่า
ตกตกอ๋อไม่ครับตกได้
ไม่ใช่เอามานะ
ตกได้ครับ
โอเคนึกว่าโดนหลอกอ่ะ
โอเคครับและเมื่อมาถึงเกาะราชานะครับ เราจะ
จริงหรือเปล่าที่หัวเราะ
เปิดแชมเปญโมเอเลยครับผม ขอให้ทุกท่าน มี เดี๋ยวฮะรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับผม ขอ ให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการเที่ยวเกาะราชาในครั้งนี้ โอเคครับได้เวลา champagne time ครับ พี่ติ๋วประเดิมนะครับ
เช็ดน้ำหน่อยลูก เช็ดน้ำหน่อยเดี๋ยวลื่นไหม
ลำนู้นเปิดแชมเปญนะฮะลำนู้นเปิดแชมเปญนะครับผม
ใช่กันน่ารักอ่ะ
โอเคครับ พี่วิวกับพี่รุธครับผมเจ้าภาพในการนำเอาโมเอนะฮะมาในครั้งนี้โมเอ็ด โมเอ็ดนี่ทางฝรั่งเศสโมเอ็ดโมเอ็ด
ไม่
ครับ
ทาน
ได้ครับผม เอาได้เดี๋ยวลองทาน
โอ้โห เรือเรานี่บริการสุดยอดเลยนะครับรินให้
ต้องลองทานหน่อยครับแชมเปญ
ทุกคนเลยนะฮะ
ต้องลองมาแล้วต้องลอง
แล้วก็ บนเรือเราเนี่ยมีอยู่12 ขวดนะครับ
ขอบคุณมากครับ
คือไม่หมดก็เรือไม่ออกนะครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากครับ
อ้าวมันเขาไม่ถ่าย เขาไม่ถ่าย
เออ
ลำนู้นเปิดแชมเปญนะครับลำนู้นเปิดแชมเปญนะครับผม
โอ้โห
ลำนี้เปิดแชมเปญแล้วนะครับ เรือลำนี้เรามีปลาโอซาซิมิด้วยนะฮะไอ้ก็บอกแล้วเดี๋ยวอิจฉาเรือกลับใต้ครับโทษที
โอ้มาแล้ว
ครับตอนนี้พี่เอื้องนะครับได้โชว์ชุดว่ายน้ำและกระโดดน้ำนะครับ
โอ้ ย โอ้ โอ้โห โอ้โห
อันนี้เป็น summer set นะครับผม เป็น fashion week สำหรับหน้า summer นี้ที่กำลังจะถึงนะครับ
แม่เสือสาวครับ
พี่โทบี้เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินที่คุยกับพี่หมึกนะฮะ ในรายการนะครับพี่โทบี้นี่มาจากอเมริกาใช่ไหมครับ
มาจากนัทวันครับ นัทวันศรีนครินทร์
โอเค โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ 15:13 นะครับเราจะอยู่ที่เกาะราชานี้เพื่อเล่นน้ำกันจนถึงประมาณสัก 16:40 16:40 ครับผม ประมาณสักชั่วโมงกว่าเนาะ ชั่วโมงครึ่งนะครับ อยู่ที่นี่นะฮะ
ถ้าวิ่งเร็วๆมันก็จะ
กลิ่นมันจะตี
ยังไม่แน่ใจเห็นแดดแล้วกลัว ใช่